โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคย ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาว่างแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปนะครับ โอเคเดี๋ยว คลิปนี้นะครับ ก็มาอยู่ในเกม Dream League 2021 เหมือนเดิมนะครับ จะมาเล่นในโหมดออนไลน์บ้างนะครับ หลังจากที่น้องๆบอกว่าเบื่อแล้วนะครับผมเล่นกับบอทนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาจัดแมตช์ออนไลน์สักแมตช์ละกันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวขอดูตัวนักเตะนะครับว่า ตัวไหนน่าลงบ้างก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะ โอเค เน้นความเร็วนะแมตช์ออนไลน์เพราะว่า เขาชอบเปิดให้กองหน้านะแล้วก็วิ่งกัน จ้าละวันเลยครับกองหลังก็วิ่งไม่ทันแล้วครับ ในส่วนมากจะเจอแต่แบบ 90 บวกนะ stat แต่ละตัว โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคแมตช์2แมตช์ล่าสุดนะครับ ผมแพ้มารวดเลยนะ <laughs> โอเคมาดูแมตช์นี้นะครับทำคลิปจะชนะหรือเปล่านะ โอเค ไปครับผม จับคู่แล้ว โอ้โหเอ้ยสูสีนะครับ สูสี สู้ได้สู้ได้
Two great teams are facing each other today in this Dream League online fixture.
โอเคครับ มาดูว่า เจอกับ จากประเทศ
Who will come out on top?
อังกฤษนะฮะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
And with the defender now.
น่าจะอังกฤษนะ ครับเริ่มเกมอาจจะมีการกระตุกเล็กน้อยนะ
Walker.
โทรศัพท์ไม่ไหว <laughs> เอาเลยครับ ตอนนี้ โอ้โหกะจะชิปแม่กะจะเหนือสักหน่อย
It's Son.
แต่ช้าไปหน่อยครับ อยู่ที่ซอนฮามิน
The pressure.
เอาเลยครับ โอ้โห
They're appealing, but he's onside.
หลุดขึ้นมา เอาละครับ จังหวะนี้ โอ้โห แทง
The assistant, he's found
จังนี้ยิง โอ้โห
Oh, that was a real chance.
ออกไปเองครับ
The replay will give us a closer look.
น่า เสียดายครับจังหวะเมื่อกี้
Weather conditions are absolutely perfect.
เป็นจังหวะแรกของเขาด้วยนะครับ
For a real treat today.
แต่เรายังไม่มีจังหวะแรกเลย <laughs> เอาละครับ จังหวะนี้
Now De Bruyne.
โอ้โห เดบอยโดนแซงครับ โอ้โห ฟาวไปครับ เป็นสั้น
Finds his teammate.
มานี่ ทีวอลเกอร์โอ้โหวอลเกอร์โดนแซะ
Firmino.
เฟอร์มิโน โอ้โหแล้วจังหวะนี้เฟอร์มิโนเขากับเขตโทษแล้ว ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ครับ เสียงดังไปหน่อยนิดนึง แล้วเสียงนิดนึงนะครับ
See a replay of that crucial goal.
โอ้โห 1-0 ครับจากเฟอร์มิโน เอาละครับเราโดนนำอีกแล้ว
Shape of the game. Let's see what happens now.
ไม่เป็นไรครับลูกเดียวเท่านั้น แทงลูกนี้โอ้โหไม่ถึง เขาแน่นจริงๆ โหต้องเคลียร์ออกก่อนครับ
That's out for a corner kick.
จังหวะนี้
The players are tussling for position. What corner will we corner taken on?
ลูกเตะมุมเปิดเข้ามาหม่งเคลียร์ไปก่อนครับ โอ้โหยังได้อยู่
He tries something special.
<laughs> ลูกนี้ก็กะจะทำชิ่งกับเพื่อนนะ
That's good link-up play.
จังหวะนี้โอ้โหหลังเขาแน่นจริงๆ โอ้โหดูดิโดนแซะ
Striker's ball.
กอสตาโอ้โห ฟีมิโน่อีกแล้วยิงลูกนี้ก็ 2-0 แล้วครับโอ้โห เจอฟีมิโน่อีกแล้วแม่ กระชากหายตลอดเลยนะกองหลัง
Celebrations are over.
เราไม่เหนียวกันครับโอ้โหโดนโชกเยอะ แล้วมาอีกแล้วครับโอ้โห
Onside here. Is this a goal?
บาไม่ยองโอ้โหชิปลูกนี้
I'm looking forward to seeing that.
เกือบไปแล้วครับ
We're only going to
ทดเวลา1 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครึ่งเวลาแรก <laughs> มึนแล้วครับจะจบแล้วล่าสุด ซานโช
Gets it to safety. Sterling.
สตาริงเอาละครับ ส่วนกับจังหวะนี้น่าจะหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับผมโอ้โหโดนนำไป2ลูก มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะแก้เกมยังไงนะ
Come back from 2-0 down.
แก้เกมคือเราต้องหาจังหวะสวนกลับให้ได้ แล้วก็แม่นด้วยนะ ด้วยดีกองหลังเขาแบบ โฉกได้สบายๆเลย จังหวะนี้ ในมาโอ้โหกะผู้รักษาตัวออกมานะ ก็จะยิงสวน ก็ไม่ได้ครับโอ้โหหลุดมาอีกแล้วเฟมิโน จังหวะนี้ยิงโอ้โหติดเซฟครับ
Time for a fresh pair of legs here then. Time for a
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ
to the fray. The ball is swung into the danger. Firmino.
โอ้โหได้มงด้วยนะครับแต่ก็ ยังเบาไปหน่อยนะครับไม่หนีมือของผู้รักษาประตู
Thrown out by the keeper.
ขับมาแล้ว มาแน่ ส่งให้เนมาดูดิกองหลังเขาไม่หลุดเลย กองหลังเรานี่ชิปนิดชิปหน่อยก็ หลุดนะฮะ ดูความแตกต่าง อ้าวหลุดแล้วจังหวะนี้ยังไง ตรงกลางนี้เนมายิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห เอาจนได้ครับตีไข่แตกมาแล้วครับ จากเนมานะครับโอ้โหลูกนี้ นี่ครับลงเลือกมุมได้เลยฮะ เปลี่ยนตัวครับผม หามาครับ เปิดมา ตัวนี้ขึ้นโกไปก่อน โกเปิดขึ้นมาครับเอาละจังหวะนี้ เป็นกันสั้นๆ เอาละครับบุกขึ้นมาจะตีเสมอ 2-2 ได้ไหม เขาก็เร็วนะ โหจังหวะนี้ล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่ล้ำแล้วยิงลูกนี้โอ้โห พลาดไปเองครับลูกนี้ จะหมดเวลาแล้วด้วยครับมาดูว่าเราจะตีเสมอได้ไหม ต้องเสมอ โอ้โหกองหลัง อ้าวเนมา เนมาโอ้โห อ้าวยังได้อยู่จังหวะนี้กุนเรียบร้อยครับผมโอ้โห นาทีสุดท้ายครับ ลูกนี้ ตีเสมอได้แล้วครับ 2-2 จากกุนอาเวโรโอ้โหสองกองหน้านี่พัดกันยิงเลยฮะ ทดเวลา1 นาทีนะครับ เฮ้ยทด7 นาทีด้วย เอาละครับมีโอกาสที่เราจะแซงนะ มาดูว่าจะมีดราม่าหรือเปล่าในเกมนี้ เขาทุ่มไกลเลยนะดราม่า เอาละครับ เปิดขึ้นยาวมา เอาละครับบุกโอ้โหหมดเวลาการแข่งขันนะผมก็ จบเกมแล้วโอ้โห ก็สุดท้ายนะครับเรา ตีเสมอมา 2-2 นะครับเกมนี้ โอเคครับผมเกือบแพ้ไปนะสำหรับแมตช์ออนไลน์แมตช์แรกนะครับ โอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ